ใช่บ่
ถ่ายคลิปจะบ่
น่าฮักเนี่ย น่าฮัก
อันนี้เราจะตำป่า ตำส้มตำ ตำป่านะจ๊ะ
ลาบยโสนะคะบอก
ลาบยโส อันนี้เราจะสร้างตำป่าด้วยจ้า เพื่อนๆ มาชมกันนะคะ ในวิธีทำนะคะ ตำพริก ตำพริกกระเทียม โป๊ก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  เรียบร้อยแล้วก็ปาดมะเขือเทศ มะนาว จ้า ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะจ้า
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
จ้า เดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ก็ได้ น้ำตาลไม่ต้องเยอะ ค่ะ ใส่น้อยนึง แบบอีสานเฮา อันนี้น้ำปลาร้านัวมากเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เฮาก็ยั่วยั่วยั่ว โคเลโคเลโคเล โอ้ย เป็นตาแซ่บ จากนั้นเราก็เตรียมเครื่องใส่นะคะ วันนี้เราจะตำป่ากัน รอดูตอนต่อไป นั่นแม่ค้ากำลังเตรียมเครื่องอยู่ค่ะ เตรียมเครื่องที่จะมาใส่ด้วยกันนะคะ เนี่ย
ใส่หอย ใส่
หอย ผักชี ผักหอมเปรย์ ผักชี
ใส่หอย ใส่หน่อไม้ ใส่ผักดอง
ผักดองจ้า นี่ค่ะ แซ่บๆ โคเลโคเลโคเล นะคะ โคเลโคเล
ชิมบ่
เป็นตาแซ่บ ชิมบ่จ้า ซิมโลดจ้า ซิมโลด แซ่บๆ จากนั้นเฮาก็เอา
ขนมจีน
ใส่ขนมจีนด้วย โคเลโคเล แซ่บไหม แซ่บไหม ไหนลองชิมดูสิ
ชิมเลย
ลองชิมดูสิ นิดนึง
ขาดยัง ขาดกระบอก
พอดีแล้วจ้ะ พอดีแล้ว
จ้า นั่นน้ำล้างมือน่ะ ไอ้ถังน่ะ
อันนี้ตำป่าจ้ะทุกคน มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ไปถ่ายไก่นำแน่กับปลาดุกว่าสำรีวิว
อันนี้ตำป่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกเอาปิ้งไก่ด้วยจ้ะเด้อ ปิ้งไก่ไม้ละ 10 บาท ไม้ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง มาเนี่ย นี่ก็ไม้ อันนี้ก็ปลาดุกนะคะ ทุกคน มันอยู่ใน เราเอาพลาสติกกั้นไว้นะคะ กันฝุ่นกันแมลงค่ะทุกคน อันนี้ปลาดุกค่ะ ปลาดุกย่าง น่ากินกันไหมคะทุกคน มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องจ๋า อาหารเที่ยงของเฮาจ้ามื้อนี้ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ใส่ละ นี่จ้า นี่ละค่ะ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้อง
ตลาดคลองพระอุดมด้วยจ้า
ตลาดคลองพระอุดมแซ่บๆ จ้า